สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ช่อง MonAmulet นะครับ 168 นี้เราจะมาชมเลสหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ รุ่นไตรมาส 5995 นะครับ แท้ทันหลวงพ่อนะครับปลุกเสก เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ นี่ครับ จะเป็นไก่คู่นะครับ จุดแรกที่เราจะสังเกตนะครับว่า พื้นฐานเลยเราต้องดูว่า เกศาหลวงพ่อก่อนเลยอย่างแรก ผมดูเกศาหลวงพ่อก่อนเลยปุ๊บผมจับเลนมา ผมจะดูเกศาว่าเกศาจะติดครบชัดไหม แป๊บนึง เห็นไหมครับ นี่ครับเมตตา เกศาหลวงพ่อเมตตาความคมชัดเส้นหน้าผาก เกจะไม่ติดแบบนี้ดูครับ ดูตรงเกศาตรงหน้าตาหลวงพ่อ นี่ครับดูคอดูลูกกระเดือก เส้นคมๆวิ่ง ดูยานะครับ สียาจะเป็นแบบนี้ มาดูไก่กันบ้าง ไก่ก็ขนคมๆเด้งๆนะครับ เป็นแท่งเลยครับดูขนไก่ครับ ตัวยัน เกสียาจะยังไม่เหมือนนะครับแต่ว่าคล้ายแต่ว่ายังไม่เหมือน ครับ แล้วจุดที่สองเราก็ไปดูโค้ดกันนะครับ อันนี้ดูแบบสไตล์ผมนะครับ เราต้องจำโค้ดให้แม่นนะครับ นี่อันนี้กรอบมันบางหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมเห็นโค้ดไหม 95จะเป็นอย่างนี้ จะตอกธรรมชาตินะครับ นี่ตัวหนังสือ หนังสือจะคมชัดสวยเลขโค้ดนี่ครับ จะไม่ตอกลึกตอกแรงจะตอกพอดีพอดีครับ นี่ครับ ตัวหนังสือจะคมชัดพื้นผิวจะเรียบนะครับ เราก็มาดู ที่ต่อไปนะครับ ดูสาย ดูสาย สายจะเสมอกันนะครับ นี่ครับ แต่ว่าตะขอเราก็ดูมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเก๊ก็ยังมีทำ เหมือนอยู่นะครับ ใกล้เคียงครับ ใช้คำว่าใกล้เคียง กล้องไม่โฟกัส นี่ครับ นี่ จะโค สายจะเรียบตึงอย่างนี้นะครับ นี่เลข9เส้นขอบข้างจะเป็น9559นี่ครับสวยคมชัด นี่ครับ ประมาณนี้ครับเลทยังดูง่ายอยู่นะครับสำหรับส่วนตัวผม ว่ายังดูง่ายอยู่นะครับ ยังห่างอีกเยอะ นี่ครับ ข้อและลืมบอกข้อนี้นะครับนี่ ข้อแรกนะครับจะติดกันแบบนี้นะครับถ้า นี่ ข้อแรกจะติดกันอย่างนี้นะครับ จะขยับไม่ได้ เห็นไหม ฝั่งนี้ก็ด้วยนะครับ นี่ครับ ติดกันนะครับ ขยับไม่ได้ นี่ครับ ดูง่ายๆครับเลส ครับ วันนี้ก็มาพามาดูแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ฝากช่องผมไว้นะครับ กับ MonAmulet168 แล้วรอบหน้าเรามาดูกันครับ ว่าจะพาไปชมพระรุ่นไหน หลวงพ่ออะไรรุ่นใด ฝากกดติดตามกดไลค์เยอะๆด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ